ข่าวด่วนครับทุกคนทำเอาช็อกวงการบันเทิงไปเลยนะครับสำหรับน้องนุ่นดำดงที่ประกาศนะครับถอยออกมาจากวงศรรามน้ำเพชรวงลิเกชื่อดังนั่นเองครับทุกคนและล่าสุดครับทางด้านนะครับศรรามน้ำเพชรเนี่ยเตรียมแถลงข่าวด่วนเร็วๆนี้ครับแฟนคลับเนี่ยตกอกตกใจกันทั่วหน้าครับทุกคนหลังจากการลาออกนะครับจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรแบบฟ้าผ่าสำหรับนางเอกลิเกสาวนะครับนุ่นดำดงซึ่งต้องบอกว่า เธอเนี่ยชี้แจงทั้งน้ำตานะครับบอกว่าไม่มีคนคุยด้วยนะครับพยายามปรับทุกอย่างแล้วขอถอยออกมาครับไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ล่าสุดพระเอกศรรามน้ำเพชรเนี่ยเตรียมตั้งโต๊ะแถลงข่าวเร็วๆนี้นั่นเองครับทุกคนสำหรับเมื่อวานนี้ก็ถือได้ว่าเป็นประเด็นที่ช็อกวงการมากๆนั่นเองครับทุกคนสำหรับประเด็นของคุณนุ่นดำดงนะครับซึ่งน้องเนี่ยก็ออกมาร่ำไห้นะครับกลางไลฟ์นั่นเองครับทุกคนซึ่งบอกว่าในวงไม่มีคนคุยด้วยแหละครับจริงเหรอครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเนาะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับนุ่นเนี่ยก็ยังเผยนะครับบอกว่าข้างหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่หนูก็ยังมีพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องหนูขอออกมาตั้งหลักก่อนนั่นเองครับทุกคนที่น้องได้ระบุเอาไว้กลางไลฟ์นะครับทีเนี้ย พอน้องเนี่ยเหมือนกับทิ้งระเบิดเอาไว้ปั้งหนึ่งนะครับบอกว่าคนในวงเนี่ยไม่คุยกับน้องใช่ไหมครับทีเนี้ยวงก็ตกไปถึงวงแล้วแหละว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะครับจริงแล้วทำไมเนี่ยไม่มีคนคุยกับน้องใช่ไหมครับทุกคนเป็นเหมือนที่น้องพูดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ทางวงก็น่าจะเตรียมแถลงเร็วๆนี้นั่นเองครับทุกคนจากกรณีดังกล่าวที่น้องได้มีการพูดเอาไว้เมื่อวานเนี่ยครับทุกคนแล้วก็มีโอ้ข่าวออกมาเยอะมากๆเลยว่านุ่นเนี่ยเตรียมจะไปซบวงอื่นอะไรแบบนี้ครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยน่าจะยังไม่ใช่ความจริงเนาะเพราะว่าน้องก็เพิ่งจะประกาศแล้วก็แผลใจเนี่ยทุกคนยังไม่ได้หายเร็วขนาดนั้นนะจะไปซบวงอื่นเนี่ยอุ้มอิมคิดว่าก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับเนาะซึ่งคอมเมนต์ชาวเน็ตครับทุกคนก็ส่งกำลังใจไปให้น้องนะครับบางคนเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์แบบว่าโอ้โห ทุบหม้อข้าวตัวเองเสียแล้วนะครับตามสุภาษิตที่บอกว่า นะครับอันนี้คือชาวเน็ตนะที่ไปคอมเมนต์กับประเด็นต่างๆนะครับเนาะน้องเป็นคนมีความสามารถเชื่อว่าอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะครับทุกคนในขณะนี้นะครับทางด้านแฟนเพจของศรรามน้ำเพชรเนี่ยก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรแต่อย่างใดนะครับทุกคนนะ โอ้โหทุกคนก็ถือว่า นะครับมันจะมีผลกระทบกับวงหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าน้องเนี่ยก็ เหมือนกับนะ ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ ประกาศนะครับประกาศลาออกจากวงแล้วแล้วเจ้าภาพที่จ้างงานน่ะ จะมีผลกระทบหรือเปล่า นะครับแล้วอิมเชื่อว่าเนาะ มีแน่นอนแหละครับทุกคนเนาะมีผลกระทบแน่นอนเพราะว่าหนึ่งเลยคือดำดงเนี่ยก็ถือว่า มาสร้างความ fever เนาะให้กับ วงการลิเกเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวลาไปงานเนี่ยเราจะได้เห็นทางวัดเนี่ย ประกาศนะครับ ว่านี่นะ ได้พบกับดำดงแน่นอนใช่ไหมครับวันนี้คุณจะได้เห็นดำดงแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วอิมคิดว่านะทางวงอาจจะต้องมีอะไรที่มาแก้เกมอาจจะแบบสร้างดำดงขึ้นมาใหม่นะครับสร้างคนที่สวมบทบาทเนี้ยขึ้นมาใหม่นะครับทุกคนเนาะ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้ ทุกๆฝ่ายด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคนตอนนี้ก็คือคนให้ความสนใจหนักมาก แล้วก็คนปักหลักนะครับรอว่า ทาง แฟนเพจหรือว่าทางต้นสังกัดเนี่ยนะครับจะมาออกมาเผยว่ายังไงบ้างนะครับทุกคนสำหรับประเด็นที่น้องได้มีการไลฟ์เอาไว้เมื่อวานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบสร้างความตกอกตกใจนะครับให้กับแฟนๆลิเก ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรกันเลยทีเดียว นะครับอ่ะก็มารอดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับกับสถานการณ์เนาะ อ่ะ ไม่แน่ใจนะครับว่าวันนี้เขาจะตั้งแถลงเลยหรือเปล่านะครับยังไม่ได้กำหนดมาว่าจะแถลงวันไหนแต่ทีนี้ก็น่าจะเป็นเร็วๆนี้นะครับทุกคนก็มาปักหลักรอกันว่าจะหนังคนละม้วนหรือเปล่าว่าจะเป็นอะไรยังไงแบบนี้ครับทุกคนเนาะก็มารอติดตามกันนะครับ เมื่อวานคือประเด็นหลักๆเลยนะที่มันเกิดขึ้นสำหรับเมื่อก่อนหน้านี้นะครับทุกคนประเด็นหลักๆเลยเนาะก็จะเป็นน้องนุ่นเนี่ยเหมือนกับว่าตอบโต้แฟนคลับเกี่ยวกับคนที่มาถามว่าน้องนุ่นแฟนน้องนุ่นคือใครใช่ไหมครับแล้วนุ่นก็ตอบไปค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟกับแฟนคลับนะครับแล้วก็เป็นดราม่าไปจนได้ออกมาขอโทษขอโพยแล้วก็ สืบเนื่องมาต่อเนื่องเลยก็คือแม่น้ำหนึ่งเนี่ยเปรถตู้ให้กับน้องนะครับราคาหลายล้านบาทกันเลยทีเดียวก็กลายเป็นกระแสชั่วข้ามคืนไปนะครับแล้วก็ต่อมาก็กระแสต่อเนื่องกันเลยทีเดียวกับการที่น้องเนี่ยนะครับประกาศว่าขอถอยห่างออกมาก่อน จากวงศรรามน้ำเพชรนะครับซึ่งน้องก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดใจถ้าเป็นตัวเราเองเนาะทุกคนเราทำงานในวงเนี่ยแล้วเราไม่มีคนคุยด้วยถ้าเป็นเหมือนที่น้องพูดนะเราก็อึดอัดนะแล้วเราจะทำงานยังไงก็คือการที่แบบ entertain คนน่ะ คนดูอ่ะ มันคือการที่แบบต้องใช้หน้าตาต้องใช้อารมณ์เป็นหลักเลยนะกับการแสดงหน้าเวทีอ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีคนคุยกับน้องจริงๆก็เอาจริงน่าสงสารนะน่าสงสารน้องเหมือนกันนะครับทุกคนก็มารอว่าวงจะออกมาชี้แจงไงซึ่งคือมาเร็วมากมาเร็วไปเร็วมากนะครับกับนุ่นดำดงคือไปเร็วไม่ใช่ว่าไปจากวงการนะไปจากวงศรรามน้ำเพชรเนี่ยถ้าเกิดว่าน้องไปจริงๆก็ค่อนข้างที่จะเร็วมากๆครับทุกคนซึ่ง วงลิเกวงนี้ก็ถือว่าสร้างนะครับสร้างชื่อเสียงให้กับน้องเลยก็ว่าได้นะทุกคนก็นะ ตอนนี้คือชาวเน็ตเนี่ยตั้งธงเนี่ยเป็นสองฝั่งแล้วแฟนคลับศรรามน้ำเพชรเขาก็ตั้งธงเนี่ยรอจะแบบว่าอ่ะจะยังไงแล้วก็แฟนคลับนุ่นดำดงเนี่ยก็ให้กำลังใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วก็รอทางวงออกมาชี้แจงดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงกับคุณแบงค์นะคุณแบงค์ศรรามน้ำเพชรนะครับว่าจะออกมาคุยกับประเด็นนี้อะไรยังไงอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวอิมก็จะติดตามสถานการณ์เนาะมาฝากทุกคนเรื่อยๆกันแล้วกันเมื่อวานนี้อิมได้นำเสนอข่าวไปก็คือคนให้ความสนใจเยอะมากๆนะครับเนาะแล้วส่วนที่ว่าน้องเนี่ยจะไปซบวงนั้นวงนี้อิมคิดว่า เป็นไปได้หรอเป็นไปได้ยากนะ เหมือนกับว่าแผลใจน้องก็ยังไม่ได้หายอะไรเงี้ย นะครับอิมคิดว่าเป็นไปได้ยากพอสมควรที่แบบจะไปซบค่ายนั้นค่ายนี้อะไรแบบเนี้ย เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ้มด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเนาะเดี๋ยวอุ้มอิ้มจะติดตามนะครับสถานการณ์ก็แล้วกันเนาะว่า จะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับถ้าเขา มีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงเนี่ยอุ้มอิ้มจะออกมาพูดนะครับแล้วก็ไปฟังไปรวบรวมมาว่า เป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ